โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม Valsgonz นะแล้ววันนี้เราคนมันอยู่ดีๆพูดไม่ เออพูดไม่ออก โอเคนะครับแล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Weak Legacy อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูปราณที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุด ในอนิเมะนะครับผมไม่ใช่ในเกมในอนิเมะนะครับผมปราณตะวันนั่นเองนะครับก็ ผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าปราณตะวันที่ผมจะมารีวิวให้ดูในวันนี้เป็น วี หนึ่ง นะครับผมเป็นเวอร์ชันหนึ่งของในเกมนั่นเองนะครับซึ่ง ถ้าเอาจริงระดับความโหดเนี่ยมันก็งั้นๆนะนะไม่ได้ดีมากไม่ได้แย่นะครับแต่ก็ไม่ได้ดีแล้วก็ขอบอกตรงนี้เลยนะว่าไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับผมหรือคนที่เพิ่งเล่นหรือเวลน้อยๆเนี่ยอย่าไปหาซื้อนะครับบอกตรงว่าอย่าไปหาซื้อก็มันมีห้าท่านะครับผมแต่ละท่าคือ damage ก็ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ผมบอกตรงว่าปลดล็อกท่าแรกเนี่ยคือเวลสามสิบนะเวลสามสิบแล้วก็ต้องใช้ ห้าพัน นะครับในการปลดล็อกท่าตัว Z ตัวแรกนะครับผมเวลสามสิบ ห้าพัน แล้วก็ท่าสุดท้ายเนี่ยใช้เลเวลหนึ่งร้อยสิบนะครับผมแล้วก็ปลดล็อกครบทุกท่าเนี่ยจะใช้เงินประมาณ หกหมื่น หกหมื่น เยนนะครับผมก็ บอกตรงว่าผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยหรือผู้เล่นที่อยู่ระดับกลางๆเนี่ยอย่าไปหาใช้กันนะไม่แนะนำ <laughs> ไม่แนะนำเลยนะครับผมซึ่ง โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ซื้อที่ซื้อก่อนแล้วกันนะนะครับสำหรับผู้เล่นที่ยังจะดื้อดึงอยากได้นะผมก็จะพาไปดูนะครับผม ให้เริ่มมาที่ผู้เล่นใหม่ก็จะเกิดตรงนี้เนาะนะครับจะพามาดูตรงนี้เลยนะครับนี่ผู้เล่นใหม่ก็จะเกิดในหมู่บ้านนี้นะครับแล้วก็เดินมา ตามตรงนี้เลยนะครับผมนี้ก็จะเป็นพวกบอสไม่ใช่บอสนะเอ่อเป็นอสูรเวลแรกๆนะครับผมตัวแรกให้เราเดินมาทางนี้นะครับทางนี้ แบบนี้เลยนะครับจะเห็นอาคาสะตรงนี้นะเราก็ให้ปีนตรงนี้นะครับผม ขึ้นกำแพงปุ๊บก็กด spacebar นะครับแล้วก็ปีนขึ้นไปได้เลยแบบนี้นะครับนี่ ปีนขึ้นไปจนสุดเลยนะครับผมจนสุด ไม่ไม่ต้องสุดนะแต่มันจะมีทางให้ยืนอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่นะครับแล้วก็ ปีนตรงนี้ต่อขึ้นไปนะครับอีกชั้นหนึ่ง นี่เลยนะครับแล้วก็ขึ้น ขึ้นตรงนี้นะครับขึ้นมาตรงนี้นะเห็นไหมนะผมเดินมาจากตรงนั้นเนี่ยมันก็ปีนขึ้นมาตรงนี้นะปีนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นโอบานายอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่โอบานายอยู่ตรงนี้ ครับแล้วก็เดินเดินขึ้นไปทางนี้นะครับผมเดินไปเรื่อยๆ ก็จะเจอกับเอ่ออีกตัวหนึ่งนะผมจำไม่ได้ว่าตัวอะไรว่า อสูรอสูรมันจะอยู่ตรงนี้นะครับอีกตัวหนึ่งเอ่อไคกาคุนะครับเออใช่ไคกาคุไคกาคุก็จะเอออยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมไคกาคุก็จะชิวๆอยู่นี้นะครับ แล้วก็ปราณตะวันที่ซื้อก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับทำไมขึ้นไม่ได้วะ นี่เลยนะครับโยริอิจิก็จะเอออยู่ตรงนี้เลยนะแบบนี้ ซึ่งการที่จะปลดล็อก ปราณตะวันได้เนี่ย วี หนึ่ง นะ วี หนึ่ง นะครับ ทุกคนต้องต้องบอกผมบอกไปแล้วว่าไม่แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะเพราะมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ใช้เงินเนี่ยซื้อปลดล็อกแต่ละท่าเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้ในการปลดล็อกปราณตะวันเนี่ยนะครับก็คือ ไอเทมในเกมนะครับที่เรียกว่า Sun Soul นะครับหรือว่าจิตวิญญาณแห่งไฟอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะนะเป็นไอเทมที่ drop จากบอส raid นะครับบอส raid level สามสิบนะบอส raid ทันจิโร่นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับตรงนี้ มาที่เอ่อ Demon Slayer Corp นะครับผมตรงนี้เลยที่ซื้อปราณเสียงแล้วก็ปราณความรักนะครับมาใกล้ๆมิสซิริตรงนี้นะครับแล้วก็จะเห็นเอ่อ ทันจิโร่ตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งทันจิโร่ตัวนี้มีโอกาสที่จะ drop เสื้อคลุมเสื้อคลุมทันจิโร่แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไอเทมที่ rare มากๆอย่างหนึ่งก็คือซันโซนะครับก็คือจิตวิญญาณไฟอะไรของแม่งอะนะผมมีโอกาสที่จะ drop จากตัวนี้นะครับผม ซึ่งถ้าที่ผมรู้มาก็คือมีโอกาส drop แค่จากตัวนี้ตัวเดียวนะตัวอื่นผมไม่แน่ใจนะว่ามัน drop หรือเปล่า นะไม่รู้ว่ามันหาจากที่อื่นได้หรือเปล่าแต่ที่ผมได้ผม drop จากตัวนี้นะครับผมซึ่งก็บอกตรงว่าบอสตัวนี้เป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะฟาร์มช่วงแรกๆเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีปราณความรักหรืออะไรพวกนี้ก็มาฟาร์มกับทันจิโร่ตรงนี้ได้นะเวลขึ้นไวมากได้เงินเยอะด้วยนะครับผมโอเค นะครับก็เออเดี๋ยวจะรีวิวให้กับให้ดูกับพวกนี้นะพวกพวกอสูรนะครับตรงนี้กากะนะครับเลือดห้าร้อยผมไม่อยากเอาไปตีกับบอสนะเพราะว่าตอนนี้ก็บอกตรงว่ายังเล่นไม่ชินมือเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับเรามาเริ่มกันจากตัว Z นะเป็นการระบำนะชื่อท่าว่า Dance นะครับผมประมาณนี้ นี่นะเป็นการพุ่งไปแล้วก็ ตวัดดาบนะครับทำ damage หนึ่งฮิตนะครับแต่ก็เป็นหนึ่งฮิตที่ค่อนข้างแรงนะครับซึ่งเมื่อกี้ผมใช้ไม่โดนนะคือมันต้องกะระยะให้ดีๆนะครับมันต้องกะระยะให้ดีๆเดี๋ยวดูใหม่นะครับเอ่อ dance ชุบนี่นะครับผมหนึ่งฮิตแต่สองร้อย damage นะครับหนึ่งฮิตแต่สองร้อย damage เอางั้นดีกว่านะครับซึ่งถ้าถามว่ามันต่างจากปราณอื่นยังไงแบบปราณความรักเนี่ย ผมทำสมมุติว่าผมใช้ท่าตัว Z เอ้ยตัว C นะตัว C หรือตัว Z เนี่ยมันเป็นการโจมตีหลายครั้งนะครับ สี่ถึงห้า ฮิตซึ่ง damage โดยรวมของมันทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย นะครับแต่คือไอไอตัว Z เนี่ย คือมันโจมตีครั้งเดียวแต่ damage สองร้อยกว่าๆนะครับผมนั่นคือความแรงของปราณตะวันนะครับนี่เลยเดี๋ยวอีกทีนึงชึบนี่เห็นไหมสองร้อยสิบเก้า damage นะครับหนึ่งฮิต นะครับซึ่งข้อเสียของตัว Z ก็คือมันไม่โจมตีทะลุโล่ นะครับมันไม่โจมตีทะลุการ์ด ปราณตะวันมันมีข้อเสียตรงนี้นะคือมันไม่โจมตีทะลุการ์ดแต่ข้อดีของมันในการไม่โจมตีทะลุการ์ดเนี่ย มัน stun นะครับมันยัง stun อยู่ถึงว่าจะโจมตีไม่ทะลุการ์ดแต่มัน stun ให้นะครับผมซึ่งเหตุผลที่มันไม่โจมตีทะลุการ์ดเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าฮิตมันน้อยนะฮิตมันน้อยมันมันมันเราจะต้องต้องเอ่อต้องโจมตีเขาเรียกว่าไงโจมตีต่อเนื่องกัน สี่ถึงห้า ครั้งนะครับถึงจะเอ่อเขาเรียกว่าไงทำให้การ์ดมันแตกนะครับผมซึ่งปราณตะวันเนี่ยมันมีการ hit hit combo เนี่ยน้อยแต่ damage มันแรงนะครับเพราะฉะนั้นอ่ามันเลยไม่จะไม่โจมตีทะลุการ์ดแต่มันจะ stun ให้เดี๋ยวดูนะ เห็นนะมันจะหยุดนิ่งนะครับผมมันตั้งการ์ดนะแต่มันจะหยุดนะครับแต่มันจะไม่ได้รับ damage นั่นเองนะครับโอเค นี่คือข้อเสียของปราณตะวันนะนะครับแล้วก็นี่ก็คือตัว Z นะครับโอเคต่อไปนะครับผมตัว X Clear Blue Sky นะครับผม เป็นอย่างนี้นะครับอย่างนี้ ฮึบนี่นะครับผมเป็นการเขาเรียกว่าตวัดดาบซึ่งมีฮิตเนี่ยสี่ฮิตกันเลยทีเดียวนะครับผมผมว่าเป็นฮิตที่ค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะแล้วก็ข้อดีของตัว X ตัวนี้ก็คือมันโจมตีทะลุการ์ดนั่นเองนะเป็นเป็นเป็นท่าของ ปราณตะวันที่มันโจมตีทะลุการ์ดได้นะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูใหม่เดี๋ยวให้ดูใหม่เดี๋ยวให้ดูใหม่ ชึบ ดูมันตั้งการ์ดดูมันตั้งการ์ด เห็นนะนะผม มันจะ ทำให้การ์ดแตกแล้วก็โจมตีทะลุการ์ดไปสองฮิตนะครับผมประมาณนี้ นะโอเคต่อไปนะครับตัว C Raging Sun นะครับผม ประมาณนี้เลย นี่นะครับเป็นการตวัดดาบสองครั้งนะครับผมซึ่งก็ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมมัน damage ของปราณตะวันเนี่ยถึง V หนึ่งนะมันแต่มันเป็นถึงปราณตะวันอ่ะมัน damage มันดูค่อนข้างน้อยนะครับ ดูค่อนข้างน้อยเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดตัว Z เนี่ยมันฮิตครั้งเดียวใช่ไหม damage สองร้อยแล้วก็ตัว C เนี่ยมันฮิตสองครั้งนะมันมันตวัดดาบสองรอบนะครับผมแต่มันฮิตมันฮิตสองครั้ง แต่ก็เสือกทำ damage สองร้อยเท่ากันนะผมงงตรงเนี้ยนะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะนี่ นี่เห็นไหมสองร้อยสามสิบสี่เดี๋ยวดูตัว Z นะฮิตหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเอาการ์ดออก เนี่ยสองร้อยสิบเก้าผมผมไม่เข้าใจตรงเนี้ยว่า ว่าเขานับ damage ปราณตะวันกันยังไงนะครับผมอ๋อนะครับแล้วก็ตัว C มันจะไม่ไม่โจมตีทะลุการ์ดนะนะครับโจมตีทะลุการ์ดไม่แตกนะครับแต่ ก็ยัง stun ให้อยู่มันเหมือนตัวมันตัวมันตัว Z นะครับยัง stun ให้อยู่แต่ไม่ทะลุการ์ดนะนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่ปุ๊บ มันตั้งการ์ดนะ ปุ๊บ เห็นนะอันนี้อันนี้ไม่ติด stun ด้วยนะครับแต่ปกติมันจะติดนะปกติมันจะติดนะครับโอเคนะครับต่อไปตัว V นะ Burning Bone Summer Sun นะครับผม ให้ดูนะว่าเป็นยังไงนี่เลยนะครับปึ๊บนี่นะก็หนึ่งฮิตเหมือนกันนะครับผมสองร้อยสี่สิบสี่ damage ผมงง งงมาก งงมากนะเป็นการแบบพุ่งไปโจมตีนะครับแล้วก็มี ฮิตเนี่ยฮิตเดียวนะครับหนึ่งฮิตแต่มันโจมตีทะลุการ์ดบวก stun นะครับซึ่งก็คือ เอ่อตัวถึงตัวละครที่เราโจมตีมันตั้งการ์ดขึ้นนะครับมันก็จะได้ damage นะครับแล้วก็จะโดน stun ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ดู ฮึบ นะนี่ มันตั้งการ์ดปุ๊บเห็นนะนะครับมันยังตายนะครับแต่จริงๆถ้ามันไม่ตายมันก็จะเออโดน stun ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเค โอเคนะครับตัวเอ่อแล้วก็ท่าสุดท้ายนะฮิโนะคามินะครับผมตัว B นะครับผม ให้ดูก่อนนะครับปุ๊บ นี่เป็นการทำ combo นะครับรวมๆแล้วคือหกฮิตทำ damage เจ็ดร้อยนะครับซึ่งทุกปราณที่ผมเล่นมารวมถึงปราณความรักด้วยเนี่ยไอ้ท่านี้เป็นท่าที่ทำ damage แรงที่สุดแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าแรงที่สุดในเกมหรือเปล่าถือว่าไม่น่าใช่นะมันต้องมันจะต้องมีปราณที่ผมยังไม่ได้ลองเล่นที่ทำ damage ได้เยอะกว่านี้อีกนะครับผมซึ่งก็บอกกันตรงนี้ว่า damage เนี่ยมัน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าปานที่เล่นนะมันขึ้นอยู่กับเลเวลคนเล่นนะครับผมซึ่งสำหรับผมที่เลเวลสองร้อยสี่เนี่ยเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบว่าไม่มี stat ให้อัพนะไม่ได้เราไม่ได้จะอยากอัพ stat เลือดอยากอัพ stat อะไรพวกนี้นะครับมันเป็น ความแรงของมันเนี่ยขึ้นอยู่กับเลเวลนะเพราะเพราะฉะนั้นไม่ว่าปานไหนที่ผมใช้เนี่ยถ้ามันแรงที่สุดเนี่ยมันก็จะแรงได้แค่นั้นนะครับผม ซึ่งฮิโนคามิตัว B ของปานตะวันอันนี้ถือว่าแรงมากๆนะเป็นเจ็ดร้อย damage เนี่ยถือว่าโคตรแรงนะเดี๋ยวเราไปหาเอ่อ อสูรที่มันเลือดเยอะกว่านี้หน่อยนะครับจะดูว่ามันจะเลือดไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นเอ้ย ข้างข้างแรมหกมันเลือดเจ็ดร้อยนะน้อยไป โอเคนี่ข้างแรมข้างแรมสี่นะนะครับเลือดพันสองเดี๋ยวดูนะ ปึ๊บ นี่นะครับผมแล้วก็เลือดเหลือห้าร้อยนะครับจากพันสองนะครับจะเหลือห้าร้อยกว่าซึ่งก็ค่อนข้างแรงนะครับผม ซึ่งก็ มัน คือผมผมไม่รู้ว่าจะต้องอธิบายยังไงกับสำหรับตัว B อันนี้นะ มันควรจะตีทะลุโล่นะครับผมแต่สำหรับตัวละครที่เดินอยู่แล้วตีเอ่อแล้วถือโล่อย่างเงี้ยถือตั้งการ์ดอย่างเงี้ย ตัว B เสือกตีไม่เข้าอ่ะผมไม่ผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมแต่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวดูมันเป็นยังไง อันนี้นะเดี๋ยวขอมา ทดลองกับตัวนี้แล้วกันนะนะครับ ดูนะมันจะเดินมาแล้วมันตั้งการ์ดนะครับผม เนี่ยเห็นนะ มันมันมันตีโดนทีเดียวอะแล้วโล่มันก็ไม่หายนะครับแล้วก็ไม่มี combo อะไรต่อเนื่อง ซึ่งก็คือผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงนับเป็นแบบว่าตีแค่ฮิตเดียวไปเลยนะครับซึ่งก็ damage เนี่ยมันก็น้อยมากๆด้วยนะร้อยกว่าๆเองนะครับผม ซึ่ง ตัว B ตัวที่ใช้เนี่ยคือเราต้องใช้ในตอนที่ เอ่อพวกกระสุนอยู่นิ่งๆนะแบบเนี้ย เนี่ยมันมันถึงจะใช้ได้นะครับถ้าเกิดว่าไปตีให้มันเดินเนี่ยมันจะตีไม่โดนนะฮะถึงมันไม่ได้ตั้งการ์ดอยู่เราก็ตีไม่โดนนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า ผมยังไม่ได้ลองเลยนะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวตีให้มันเดินตามแล้วก็ให้มันเอาการ์ดลงนะครับ การ์ดลงแล้วนะเออถึงถึงเออมันเดินอยู่แต่ถ้าไม่ตั้งการ์ดก็คือยังใช้ท่าได้นะครับผมแต่ ก็เป็นว่าตัวตัว B ตอนนี้มันยังตีไม่ทะลุการ์ดนะแต่ผมว่าถ้าเกิดว่าเกมเขารู้เนี่ยแล้วมีคนไปแจ้งเนี่ยมันก็ต้องปรับอ่ะนะครับคือมันตีตั้งเจ็ดฮิตเลยนะคือการ์ดปกตินะตีห้า hit การ์ดมันก็แตกแล้วนะครับเข้าใจไหม ซึ่งไอเนี่ยตีเจ็ดฮิตมันควรที่จะตีทะลุนะครับผมแล้วก็คือมันเป็นท่าท่า ultimate อ่ะเหมือนกับ skill สุดท้ายอ่ะมันควรจะแบบ ตีให้ทะลุการ์ดแล้วก็แม่งมีแอนิเมชันตึงๆไปเลยอ่ะเหมือนกับของวูซุยอ่ะนะครับผมซึ่ง ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำปานตะวันมาเป็นแบบเนี้ยผมบอกตรงคือค่อนข้างผิดหวังนะค่อนข้างผิดหวังนะครับผม แล้วก็แบบ มันถึงถึงเข้าเข้าใจว่ามันเป็น วี หนึ่ง แต่คือ แต่คือแม่งหกหมื่นอ่ะหกหมื่นกับเวลร้อยสิบอ่ะนะครับผมอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่แนะนำอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ปราณตะวันเนี่ยถึงจะเป็น วี หนึ่ง นะ คือคุณต้องมีหลอดฟ้า max นะครับผมหลอดฟ้า เลเวลสี่เนี่ยมันจะให้ประมาณสามร้อยนะครับซึ่งถ้าทั้งหมดตรงเนี้ย มันจะใช้ประมาณสามร้อยสิบนะ <laughs> มันเกินมาสิบแต้มอ่ะคือเอาง่ายๆคือคุณมีหลอดฟ้าเวลสี่อ่ะคือคุณยังใช้ท่าทั้งหมดไม่ได้อ่ะคุณต้องไปหยุดชาร์จอ่ะนะครับต้องเป็นเวลห้าเท่านั้นนะถึงจะใช้ได้หมดทุกอันนะครับโดยที่ไม่ต้องชาร์จหนึ่งรอบนะครับหนึ่งรอบ <laughs> เอาจริงหนึ่งรอบ โอเคนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของปราณตะวัน วี หนึ่ง นะครับผมซึ่งก็ผมยังทำ วี สอง ไม่ได้ตอนนี้นะนะมันต้องมันต้องมี clan ทันจิโร่อ่ะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ นะผมกูต้องไปสุ่มสองร้อยครั้งอ่ะมึงบ้าหรือเปล่านะเอาจริงแต่ก็จะจะรีบหามารีวิวให้แล้วกันนะเพราะคลิปนี้ก็คงจะต้องขอทำไว้ตรงเท่านี้ก่อนนะเพราะว่า ผมก็มีเป้าหมายอยากจะทำ วี สอง อยู่แล้วแหละแต่คือ ผมต้องไปสุ่มก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าไปสุ่มได้ปุ๊บก็จะกลายเป็น วี สอง เดี๋ยวจะสอนวิธีอัพทำ วี สอง นะครับแล้วก็ วี หนึ่ง เนี่ยก็รีวิวไปเท่านี้ก็คือบอกตรงว่าไม่แนะนำนะไม่แนะนำเลยจริงๆ นะครับอย่าไปหาอย่าไปหาเล่นกันนะไปเล่นปานความรักปานอสรพิษดีกว่านะครับผม โอเคนะไปละ